แล้วก็ไปวางที่กระถางธูปส่วนแผ่นทองนั้นท่านก็ไปปิดพระคลังมหาสมบัตินะครับ
หลังจากเรา ไหว้ทั้ง 5 จุดแล้วนะครับก็มาชมวัตถุมงคลกันนะครับ
เพื่อเปิดพระคลังเปิดโชคเปิดลาภนะครับในเทศกาลที่ใกล้จะถึงปีใหม่นี้
วัตถุมงคลศาลหลักเมืองรุ่นมหามงคล มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ครบรอบ 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับนี่ครับ
แล้วท่านก็อธิษฐานขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ
ก็จะมีแพ็กเกจที่ 1 ราคา 349 บาทนะครับ
เสร็จแล้วท่านก็ไปกราบพระสยามเทวาธิราช
ก็จะมีเหรียญพระหลักเมืองรมดำแล้วก็เหรียญพระหลักเมืองชุบทอง
ขอให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองเรานะครับ
แผ่นภาพพิมพ์เทพรักษ์ทั้ง 5 นะครับ
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งปวง
สวยนะครับ ชุด
พอเสร็จแล้วก็ไปกราบหลวงพ่อโสธรพระพิฆเนศ
349 นะครับแล้วก็มี แพ็กเกจที่ 2 นะครับ 400 สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่
ส่วนการปิดทอง
เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
แผ่สี แล้วก็ปิดทอง
วันนี้พาทุกคนมาที่ศาลหลักเมืองนะครับ
อยู่ซ้ายมือ
ศาลหลักเมืองกรุงเทพนะครับ
แล้วแผ่นทองที่อยู่ในตู้เทียน ออกมาแล้วท่านก็ไปปิดพระคลังมหาสมบัติเพื่อเปิดพระคลังเปิดโชคเปิดลาภแล้วท่านก็ไปกราบพระสยามเทวาธิราช
วันนี้คนเยอะมากนะครับ
เบื้องขวามือริมสุดนะครับ แล้วก็มากราบหลวงพ่อโสธรพระพิฆเนศตามลำดับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับ
การปิดทองนี้เราจะให้ปิดเฉพาะจุดที่สองที่เดียวนะครับ
ขั้นตอนการไหว้นะครับ บางคนมาอาจจะไม่รู้ขั้นตอนนะครับ
ส่วนที่อื่นเราจะสงวนไว้เพื่อความสวยงามนะครับ
ขั้นตอนการไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ จุดที่ 1นะครับก็หอพระพุทธรูปนะครับ
ที่อื่นไม่ต้องปิดนะครับปิดเฉพาะจุดที่สองนะครับปิดทองนะครับ
ก่อนอื่นเราก็ต้องกราบสักการะพระพุทธรูปและก็ พระบรมสารีริกธาตุและก็ถวายดอกบัวหนึ่งดอกนะครับโดยไม่ต้องจุดธูปและเทียนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรพระพิฆเนศพระสยาม
แล้วก็ใส่บาตรพระประจำวันเกิดนะครับ
พระคลังมหาสมบัตินะครับปิดได้หมดนะครับจุดนี้
นี่คือจุดที่ 1 นะครับจุดที่ 1 จุดที่ 2 ก็ศาลาถวายเครื่องสักการะกราบสักการะองค์หลักเมืองจำลอง
หรือจะเป็นเสาจำลองก็เชิญได้นะครับปิดได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ออกไปห่มผ้าแพรสีสามผืนสามสีนะครับ
ถวายธูปเทียนและปิดทองผูกผ้าแพรสามสี
ที่เสาจำลองนะครับเสาไหนก็ได้นะครับเชิญได้นะครับ
ที่องค์หลักเมืองจำลองโดยให้ผูกพร้อมกัน 3 ผืนนะครับ จุดที่ 3 นะครับก็คือองค์พระหลักเมืองนะครับ
ก็เสร็จนะครับภายในจุดที่สอง
กราบสักการะ องค์พระหลักเมืองและก็ถวายพวงมาลัยงดจุดธูปเทียนและปิดทองนะครับ
แล้วก็ไปต่อจุดที่สามนะครับ จุดที่สามนี้เป็นองค์จริงของเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับจุดนี้
จุดที่ 4นะครับศาลเทพารักษ์ กราบสักการะองค์
ให้ท่านไปถวายด้วยมาลัยดาวเรืองที่อยู่ในถาดที่ท่านซื้อมา 60 บาท
เทพา รักษ์ทั้ง 5 นะครับโดยถวายพวงมาลัย5 พวง แล้วก็พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง
ส่วนสิ่งของอย่างอื่น
พระการชัยศรี
เราไม่ให้เอาเข้าไปถวายนะครับจุดนี้
เจ้าเจ็ดคุปนะครับ แล้วก็เจ้าหอกลองนะครับ
เราจะให้ถวายเฉพาะพวงมาลัย
จุดที่ 5นะครับ จุดสุดท้ายก็เติมน้ำมันตะเกียงนะครับพระประจำวันเกิดแล้วก็สะเดาะเคราะห์เติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิดครึ่งขวด
ไม่ว่ามาลัยดาวเรืองมาลัยมะลิมาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอก ให้ถวายท่านได้ในองค์จริงของเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ
อีกครึ่งขวดเติมลงตะเกียงสะเดาะเคราะห์นะครับ
ภายในจุดที่3นะครับ
นี่คือขั้นตอนการไหว้ศาลหลักเมืองทั้ง 5 จุดนะครับ
หรือท่านถวายไว้ข้างนอกแล้วก็เข้าไปกราบขอพรกับเจ้าพ่อหลักเมืองหรืออยากเป็นเจ้าภาพลิเกปีนี้
นี่คือจุดที่1 นะครับ กราบสักการะพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุนะครับ
เป็นเจ้าภาพร่วมครับของลูกศิษย์เจ้าพ่อหลักเมืองที่จัดถวายปีนี้ ลิเกก็มาจากจันทบุรีนะครับ เชิญได้นะครับทำบุญกับตู้นะครับลิเกนะครับปีนี้ แต่ท่านว่างก็เชิญได้นะครับ ก็เสร็จนะครับจุดที่3เรามาต่อจุดที่4จุดที่4นี้เขาเรียกศาลาหินอ่อนยกพื้นสูงประตูสี่ด้านนะครับ จุดนี้ประจำวันเกิดและเป็นจังหวะเกิดชีวิตเรานะครับ
หลังจากเรา กราบสักการะ
ท่านเกิดวันไหนเติมวันนั้นไม่ต้องเติมทุกเดือนโดยเฉพาะวันเกิดท่านเกิดวัน
พระพุทธรูปจุดที่1 แล้วครับจุดที่2 ก็คือตรงนี้นะครับ จุดที่ 2ก็ถวายธูปเทียนและปิดทอง
พุธกลางคืนก็เติมวันราหู
ผูกผ้าแพรสามสี
แต่ท่านจำวันเกิดไม่ได้ก็ไปเติมที่พระเกศครึ่งขวด
ที่องค์หลักเมือง
ส่วนที่เหลืออีกครึ่งขวดก็จะไปเติมที่น้ำมันสะเดาะเคราะห์ก็ถือว่าเสร็จนะครับการเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิด5จุดที่เราจัดไว้เพื่อเป็นสิริมงคล5จุดที่เราจัดไว้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวบริวารของลูกศิษย์เจ้าพ่อหลักเมือง
เป็น หลักเมืองจำลองนะครับ
ที่เข้ามากราบไหว้ขอพรวันนี้จะได้ประสบความสำเร็จตามที่ท่านจะตั้งจิตอธิษฐานขอไว้นะครับ
จุดที่2 นี้เราสามารถปิดทอง
เมื่อเสร็จแล้ วก่อนจะออกจากศาลหลักเมืองท่านใดสนใจ
แล้วก็ผูกผ้า
วัตถุมงคลทางศาลหลักเมืองที่เราจัดสร้างไว้
สีได้นะครับ ที่ศาลหลักเมืองจำลองนะครับ
ก็เชิญได้นะครับราคาไม่แพงนะครับเชิญได้นะครับ
ส่วนจุดที่3นี้คือองค์พระหลักเมือง
คนนะครับสอบถาม เจ้าหน้าที่ได้นะครับ
ของจริงเลยนะครับ
เสร็จแล้วจะถวายละครลำลำแก้บนลำถวายลำขอพร
แต่เขาห้ามเอาพวงมาลัย เข้ามานะครับ
ก็เชิญได้นะครับที่อาคารสำนักงานกิจการ ศาลหลักเมืองนะครับ ท่านตรงเข้าไปภายในอาคารนะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยสอบท่านสำนักงานและออกเที่ยวรางนะครับ เที่ยวละ400 บาทนะครับประมาณนะครับ
นี่คือไม้ขนุนนะครับ ที่ใช้หนุนรองรับเสาหลักเมืองในการประกอบพิธีเมื่อครั้งปฏิสังขรณ์พ.ศ. 2527 นะครับ
สิ่งของท่านด้วย เท้า เขาสี่รุ่น และแว่นตานะครับ
นี่เป็นน้ำมนต์
ค่ะชุดละ100 บาท
ชุดละ100นะครับ
เป็นน้ำมนต์พิธีใหญ่นะคะฉลองครบรอบ241 ปี
ชุดละ100นะครับ
ที่คะ คนถ่ายไปอ่ะมีแค่
ต่อไปเป็นจุดที่4นะครับเรียกว่าศาลเทพารักษ์นะครับ นี่ครับ ก็เป็นหอเทพารักษ์นะครับ เป็นเทพารักษ์สำคัญสำหรับ พระนครนะครับนอกจากพระหลักเมืองแล้วได้แก่ พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง พระการชัยศรี เจ้าเจตคุปนะครับ และเจ้าหอกลองที่ประดิษฐานณศาลหลักเมืองนะครับ เป็นองค์เดิมที่สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่1ต่อมาสมัยรัชกาลที่5ได้มีการปรับปรุงพระนครครั้งใหญ่นะครับ นี่ เป็นจุดที่4นะครับ ศาลเทพรักษ์นะครับ นำเข้ามาได้เฉพาะพวงมาลัยนะครับ นี่ครับก็จะมีเจ้าหอกลองพระการชัยศรีแล้วก็ เจ้าเจตคุปนะครับ ด้านหลังก็เป็นพระทรงเมืองแล้วก็พระเสื้อเมืองนะครับ
ที่ยังไม่มีดอกไม้ธูปเทียนทองพระแพรสีนะครับ
นี่เป็นจุดที่ 5 นะครับ เติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิดแล้วก็สะเดาะเคราะห์นะครับ
เอาไว้กราบไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับเชิญเดินเข้ามาภายในศาลนะครับยังมีดอกไม้ธูปเทียนทองไว้บริการครบทั้งวันนะครับ ไม่มีขาดนะครับชุดใหญ่60 บาท ไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองได้5 จุดนะครับของเรา60 บาท
นี่ครับวิธีก็คือเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิด
แล้วอีกจุดหนึ่งก็ทำบุญใส่ตู้ตามศรัทธาเพื่อท่านจะได้สบายใจนะครับ
1 เติมน้ำมันใส่ลงในตะเกียงพระประจำวันเกิดของท่านครึ่งหนึ่งนะครับ
มีเงินน้อยก็ทำน้อยมีเงินมากก็ทำมากก็ได้บุญเหมือนกันนะครับ
2 ส่วนน้ำมันที่เหลือใส่ลงในกระถางสะเดาะเคราะห์ให้หมดขวดนะครับ
แล้วแต่ทำบุญนะครับเชิญได้นะครับภายในศาลหลักเมืองของเรานะครับ เมื่อท่านได้เครื่องสักการะเรียบร้อยแล้วให้ท่านมองหาจุดที่หนึ่งแล้วก็ไปวางที่กระถางธูปเทียนทองนั้นท่านจะได้ติดพระคลังมหาสมบัตินะครับ
หลังจากเรา ไหว้ทั้ง 5จุดแล้วนะครับก็มาชมวัตถุมงคลกันนะครับ
เพื่อเปิดพระคลังเปิดโชคเปิดลาภนะครับ
วัตถุมงคลศาลหลักเมืองรุ่นมหามงคล มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
ในเทศกาลที่ใกล้จะถึงปีใหม่นี้
ครบรอบ 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับนี่ครับ
เดี๋ยวท่านก็อธิษฐานขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ
ก็จะมีแพ็กเกจที่1 ราคา
เแล้วท่านก็ไปกราบพระสยามเทวาธิราช
349 บาทนะครับ ก็จะมีเหรียญพระหลักเมืองรมดำแล้วก็เหรียญพระหลักเมืองชุบทอง
ขอให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองเรานะครับ
แผ่นภาพพิมพ์เทพรักษ์ทั้ง 5นะครับ
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งปวง
สวยนะครับ ชุด
พอเสร็จแล้วก็ไปกราบหลวงพ่อโสธรพระพิฆเนศ
349 นะครับแล้วก็มี แพ็กเกจที่
ส่วนการปิดทองก็ให้ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับในจุดที่สองนะครับ
2นะครับ 439 บาทนะครับ ก็จะมีเหรียญพระหลักเมืองรมดำเหรียญพระหลักเมืองชุบทองเหรียญพระพุทธรูปปางเปิดโลกเนื้อทองแดงนะครับ
ส่วนจุดอื่นเราจะไม่ให้ปิดทองนะครับ เราจะอนุญาตให้ปิดเฉพาะจุดที่สองนะครับนั่นก็คือหมายเลขสองนะครับ
แล้วก็มีแพ็กเกจที่ 3 นะครับราคา 939บาทนะครับ
ส่วนจุดอื่นเราจะให้สงวนไว้เพื่อความสวยงามนะครับ
ก็จะมีเหรียญพระหลักเมืองรมดำเหรียญพระหลักเมืองชุบทอง เหรียญพระพุทธรูปปางเปิดโลกอันนี้เป็นเนื้อ
พอเสร็จแล้วก็ห่มผ้าแพรสีนะครับ
นวโลหะนะครับ
จับสามผืนสามสีตั้งจิตอธิษฐาน
ราคา 939
ขอให้ความอบอุ่นแก่ครอบครัวของข้าพเจ้านะครับแล้วเราก็รวมสามผืนผูกครั้งเดียว
แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นแพ็กเกจที่ 4นะครับราคา
ปล่อยชายยาวเลยนะครับในจุดที่สาม
1,059 บาทนะครับ ก็จะมีพระ
ก็เสร็จนะครับจุดที่สี่
ไพรีพินาศเนื้อนวโลหะ
จุดที่สองนะครับจุดที่สาม
พระชัยวัดหลักเมืองเนื้อนวโลหะ
ก็คือการ
พระชัยวัดหลักเมืองเนื้อทองแดงผสมนะครับ
ถวายองค์จริงของเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับจุดที่สาม
ชุดนี้ 1,059 บาทนะครับ
ให้ท่านนำมาลัยดาวเรืองนะครับเข้าไปกราบวัดนะครับภายในจุดที่สามนะครับ
แล้วก็จะมีแพ็กเกจที่ 5 ราคา 1,059 บาทนะครับ ก็มีพระพุทธรัตนศรีนคร
จุดนี้เป็นจุดที่องค์จริง
บพิตรนะครับ เนื้อทองแดง
ประดิษฐานอยู่นะครับภายในจุดที่สาม
จ่าเงานะครับแล้วก็พระกริ่งหลักเมืองเนื้อทองแดงผสมนะครับ พระยอดขุนพลเนื้อทองแดงผสมนะครับ
ของรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สี่นะครับมาท่านนำมาลัยดาวเรืองมาลัยมะลิ
ชุดนี้หลอ
เข้าไปกราบไหว้ขอพรท่านในภายในจุดที่สาม
1,059 นะครับ แล้วก็มา
เสร็จแล้วท่านก็มาจุดที่สี่นะครับ
แพ็กเกจ ที่ 6 นะครับราคา
จุดที่สี่นี้ เป็นหอเทพเทวรักษ์ทั้งห้านะครับ
2,059 บาทนะ ก็จะมีพระยอดขุนพลเนื้อนวโลหะ
ประดิษฐานโดยพระโชคเมืองพระทรงเมือง
พระยอดขุนพลเนื้อทองแดงผสม พระยอดขุนพลเนื้อผงนะครับ
พระการชัยศรีเจ้าเจตคุปเจ้าหอกองนะครับจุดนี้
แล้วก็แพ็กเกจที่ 7 นะครับ ก็มีราคา
ให้ท่านถวายด้วยมาลัยดาวเรืองนะครับถ้าไม่มีมาลัยดาวเรืองหมดท่านก็มาบูชาเพิ่มเติมได้
2,159บาทนะครับก็มีพระไพรีพินาศเนื้อผงพิมพ์พระ
ที่จุดขายน้ำดื่มนะครับพวงละ 10 บาทนะครับภายในศาลหลักเมืองของเราจำหน่ายพวงมาลัยนะครับ
กริ่งหลักเมืองเนื้อทองแดง ผสมนะครับพระกริ่งหลักเมืองเนื้อนวโลหะนะครับ
ได้ห้าพวงแล้วท่านก็ขึ้นไปกราบไหว้เทพเทวรักษ์ทั้งห้านะครับท่านใดเกิดวันพุธกลางคืนจะเติมที่พระราหูครึ่งขวด
นี่ครับ นี่ครับใครสนใจเช่าบูชาก็มากันได้นะครับที่สำนักงานกิจการศาลหลักเมืององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก
ส่วนที่เหลือครึ่งขวดจะเติมที่น้ำมันสะเดาะเคราะห์นะครับ
ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
ถ้าท่านใดจำวันเกิดไม่ได้ท่านเติมที่พระเกศนะครับครึ่งขวดส่วนที่เหลือครึ่งขวดจะเติมที่น้ำมันสะเดาะเคราะห์
เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 6:30 ถึง 18 นาฬิกาทุกวันนะครับโทรนะครับ นี่ครับเบอร์โทร 02229876 แล้วก็ 022
การเติมน้ำมันนะครับไม่ต้องเข้าแถวนะครับ เข้ามาเติมวันเกิดของท่านวันเดียวนะครับครึ่งขวดนะครับ
2 3 ตัวนะครับ
แล้วท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานขอแสงสว่างแก่ชีวิตของข้าพเจ้า
แล้วก็ 54403 นะครับ
ขอให้เงินทองไหลมาเทมาแล้วก็เทลงในวันเกิดของท่านนะครับครึ่งขวด ส่วนที่เหลือครึ่งขวดท่านก็ขยับเปลวไฟไหม้นะบัดนี
นี่ครับวัตถุมงคลที่ผมถ่ายเพื่อนๆดูเมื่อกี้ครับก็มี
้ และท่านก็เทลงที่น้ำมันสะเดาะเคราะห์ของเจ้าพ่อหลักเมือง
ศาลหลักเมืองนะครับนี่ครับ
ส่วนท่านใดเกิดวันพุธกลางคืนท่านก็เติมที่พระราหู
ก็มี น้ำหอมด้วยนะครับ
ถ้าท่านจำวันเกิดไม่ได้จะไปเติมที่พระเกศนะครับ
189 แล้วก็ เป็น ศาลหลักเมืองนะครับเป็นแบบตั้งหน้ารถก็มีนะครับ
แล้วอีกครึ่งดวงก็จะไปเติมที่น้ำมันสะเดาะเคราะห์นะครับ ไม่ต้องเติมครึ่งดวงนะครับเติมเฉพาะวันเกิดนะครับไม่ต้องเข้าแถวนะครับเข้าให้ตรงวันเกิดพอนะครับ ฟังด้วยนะครับ เติมน้ำมันนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ
ศาลหลักเมืองนี้ก็จะมีองค์หลักเมืองจำลองขนาด3นิ้วก็ราคา 599 องค์หลักเมืองจำลองขนาด5นิ้วก็899แล้วก็องค์หลักเมืองจำลองแบบ
ก็เติมวันเดียวเฉพาะวันเกิดนะครับน้ำมันนะครับ เมื่อท่าน
2องค์คู่
เติมน้ำมันเสร็จแล้ว
1,999 แล้วก็องค์หลักเมืองจำลองสำหรับแขวนหน้ารถก็
ก่อนท่านจะกลับบ้านนะครับ เรามีดอกไม้เรามีวัตถุมงคลนะครับ
399 นะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับวัตถุมงคลของ
เอาไว้ที่อาคารสำนักงานนะครับใครต้องการไปฝากญาติพี่น้องนะครับเชิญได้นะครับ
ศาลหลักเมืองนะครับ ก็จะมี ชุดเทพลักษ์ทั้ง5ราคา 699แผ่นภาพพิมพ์เทพลักษ์ทั้ง 5 ราคา
เสร็จแล้วท่านจะถวายละครลำแก้บนลำถวายลำขอพร ก็เชิญได้นะครับเที่ยวละ 400 บาทนะครับ
79นะครับแล้วก็ผ้ายันมงคล 8 ทิศราคา199นะครับ
หรือท่านใดนะครับนำสิ่งของเข้ามานะครับสิ่งของมีค่าของท่านนะครับ
ใครมีโอกาสมีเวลาก็แวะมาขอพรแล้วก็เช่าวัตถุมงคลได้นะครับ
ช่วยกันรักษาด้วยนะครับหายนะครับหรือบางคนก็จะใส่เพชรนะครับส่วนมาก
นี่ครับสวยมากนะครับ
จะใส่สลับกันไปนะครับรองเท้าเหมือนกันนะครับ
แบบต่างๆนะครับของวัตถุมงคล ของศาลหลักเมืองนะครับ
จะช่วยกันดูด้วยนะครับเวลาใส่รองเท้านะครับ
ซึ่งหลายคนก็ นึกว่าไม่มีนะครับมีนะครับ
เป็นของเราหรือเปล่าถ้าเราใส่ไปผิดแล้วก็ไปคืนที่เดิมได้นะครับ
นี่แผ่นภาพ พิมพ์เทพรักษ์ทั้ง 5นะครับนี่
เพราะทางเราจะมีกล้องวงจรปิดดูอยู่นะครับ
แล้วก็ หลักเมือง แขวนหน้ารถก็แบบนี้นะครับสวยนะครับ
และจะมี
แล้วก็มีพระชัยวัฒน์หลักเมืองปี 61
เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารสห และรปภ
เหรียญพระพุทธรูปปางเปิดโลก
คอยดูตรวจอยู่
เนื้อนวโลหะปี 60 นะครับ
และร่วมด้วยเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับจะออกตรวจ
แล้วก็มีพระกริ่งนะครับมีเหรียญนะครับมีเหรียญมีพระกริ่ง
คอยดูแลทรัพย์สินของท่าน ส่วนท่านก็ช่วยกันรักษาด้วยนะครับจะช่วยกันมันจะได้ไม่สูญหายนะครับ
มีพระพุทธรูปปางเปิดโลก พระยอดขุนพลก็มีนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ มีโอกาสก็แวะกันมาได้นะครับมา ไหว้ศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็มาเช่าบูชาวัตถุมงคลด้วยนะครับ รายได้ทั้งหมดก็จะนำไปช่วยเหลือ ทหารผ่านศึกนะครับ มากันได้ครับเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ